สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ วันนี้พามาถีบจักรยานนะจ๊ะ แล้วมาลุ้นกันนะคะ ว่าจะถูกหรือไม่ถูกนะคะ ลุ้นกันนะคะ มาลุ้นกันนะคะ ว่าจะถูกหรือไม่ถูกนะคะ ถูกไหม มาลุ้นกันเลยนะคะ ไม่ถูกก็กลับมาอีกที่หนึ่งนะคะ โอ้ยว่าแล้ว เดี๋ยวก็จะตกนะคะคราวนี้นะ คือไม่ถูกคือตกล่องนะคะ ตกหลุมตกล่องนะคะ พี่น้องนะคะ ก็ถ้าฝนไม่ตกนะคะ ก็จะพาออกมาถีบจักรยานแล้วก็คุยกันนะจ๊ะพี่น้องจ๋านะคะ คุยกันสนุกสนานไปนะคะ พี่น้องนะคะ การถูกหรือไม่ถูกของสุกายนี่ไม่ใช่เลยหรอกค่ะ ขับไปที่ไรนะคะ <laughs> หลง หลง หลงถนนนะจ๊ะ จะไปในเมืองก็ไป อ้าว อ้าว พี่น้อง จะไปในเมืองก็ไปไม่ถูกนะจ๊ะ เออ นะคะ เดี๋ยว ไอ้นี่มันคลูดนะจ๊ะ ไม่ได้เอาขึ้นนะคะ ขา ขาตั้งจักรยานนะจ๊ะ เดี๋ยวนะจ๊ะ โอ๊ย ลงก่อนนะจ๊ะ พี่น้องจ๋า ที่จะมาคูดขี้หมานะสิ โอ้ พุบ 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 เออ พุบ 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 จ้ะ นะคะ โอเค เสร็จแล้วนะจ๊ะ ก็ เอ่อ จะพูดยังไงดีเนาะ ให้มันสนุกสนานนะคะ ก็มีเรื่องเล่านะคะ สำหรับชีวิตนะคะ ที่ผ่านมาหรือตอนนี้ก็ช่างนะคะ ลุ้นไปเลยนะคะ แต่ละวันเนี่ย <laughs> ลุ้นไปเลยนะคะ ไม่ใช่ว่า เอ้ย เอ่อ มันจะผ่านไปได้ง่ายแต่ละวันนะจ๊ะ บางวันก็โอ้โห อยากจะลุกขึ้นมานี่อยากจะวิ่งเลยนะใจนะคะ อยากจะวิ่งเลยนะคะ อยากจะวิ่งออกที่นอนนะคะ แล้วก็ไปหาถ่ายรูปนู่นนี่นั่น หาลงคลิปนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้นะจ๊ะ แต่มันก็ร่างกายมันไม่ไหวนะจ๊ะ <laughs> นะคะ เหมือนมันเหนื่อย มันล้าน่ะพี่น้องนะคะ แต่เราก็ต้องทำนะจ๊ะพี่น้อง ออกกำลังกาย ถีบจักรยานไปอะไรอย่างงี้นะจ๊ะพี่น้องนะคะ เพื่อออกกำลังกายนะจ๊ะ เราจะอยู่นิ่งไม่ได้นะพี่น้องนะ เราต้องทำนะจ๊ะ ทำให้เราเองสุขภาพร่างกายนะคะ แข็งแรงตลอดเวลานะจ๊ะพี่น้องจ๋า เพราะว่าถ้าเมื่อไรที่เราอ่อนแอน่ะ โรคนะคะ ต่างๆมันจะกินเรานะคะ อุ๊ย ฝนตกแล้วค่ะพี่น้อง สุกายจะต้องกลับบ้านแล้วนะจ๊ะ ฝนตกลงหัวแหมะๆเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวโทรศัพท์ก็จะพังนะจ๊ะ นะคะ พี่น้องจ๋า เห็นไหมเนี่ยบรรยากาศเนี่ย ฝนตกแล้วพี่น้องเอ้ย ไม่หนุกเลย ฝนตกมาใส่แว่นตาแล้วนะจ๊ะ แหมะๆแล้วนะจ๊ะ พี่น้องจ๋า ก็อยากจะถ่ายให้มันครบ แปดนาที สิบนาทีนี่มันไม่น่าครบนะจ๊ะ ไม่น่าจะครบนะจ๊ะ อ๊อบ นะจ๊ะ เขาหมามาด้วย เอาลูกมาด้วยนะจ๊ะ กายก็ ลุ้นเลยนะจ๊ะ จะไปชนเขานะจ๊ะ ไม่ใช่อะไรนะจ๊ะ ไปชนเขานะจ๊ะ ถีบจักรยานหนีฝนนะจ๊ะพี่น้องจ๋า เห็นไหม โอ้ย โอ้ย ลุ้นนะจ๊ะ กลัวโทรศัพท์ตกก็กลัว เพราะเพิ่งซื้อมาใหม่ๆนะจ๊ะ สามร้อย กว่ายูโรนะจ๊ะ พี่น้องจ๋า สามร้อยกว่ายูโรก็สามสามเก้า หมื่นหนึ่งอะ หมื่นกว่านะจ๊ะ โทรศัพท์เครื่องนี้นะจ๊ะ หมื่นกว่านะคะ หมื่นกว่าบาทนะ ไม่ใช่หมื่นกว่ายูโร ถ้าหมื่นกว่ายูโรนี่ ไม่ซื้อแล้วจ้ะ นะคะ คือโทรศัพท์อะพอเรามันเก่าอะ มันก็หนึ่งจะจะจะติ๊กก็ไม่ไปไหนนะ พี่น้องติ๊กไม่ไปไหนเลยเนาะ แล้วก็ เดี๋ยวมันก็พัง เดี๋ยวมันก็ดี เดี๋ยวมันก็โอ๊ยบอกไม่ถูกนะจ๊ะพี่น้องจ๋า บางทีเนาะ ไม่ได้เห็นใจพอเราติ๊กไปหนักๆเข้า มันเฉยเลยนะจ๊ะ แล้วว่านี่ก็เป็น เป็นเครื่องเก่านะจ๊ะที่เราไปให้กำลังใจเพื่อนอยู่ แล้วคราวนี้มันติ๊กไม่ไป แฟน Sukkaay ก็ปวดหัวทำให้เราเนาะกว่าจะทำเสร็จไง เพราะแต่ก็แกต้องไปหาเหตุผล แกต้องเข้าคอมพิวเตอร์ แกต้องมาดูโทรศัพท์เราอะไรเงี้ย แกปวดหัวแก แกบอกสมองฉันมันบึ้มบึ้มบึ้มเลยอะไรเงี้ย เพราะแกไม่สบายไง เลิกค่ะ <laughs> นะคะ แล้วสมองแกมันบึ้มบึ้มเลยสงสัย Sukkaay ก็สงสารแก เธอสอนฉันก็ได้ ฉันจะค่อยๆทำ เธอทำไม่ได้หรอก เพราะว่าเธอไม่เข้าใจ อืม แกก็ทำให้จนเสร็จ หลายครั้งที่โทรศัพท์มันเล็ก โทรศัพท์มันอันเก่าๆอะจ้ะ มันมีปัญหามากเลยพี่น้อง มันแชทไม่ไป ติ๊กติ๊กนี่คือแชทนะจ๊ะ มันไม่ไป คือมันไม่ไปไหนเลยล่ะพี่น้องเอ้ย กายก็เลย บางทีก็ท้อใจนะจ๊ะ ถ้าเรามีโทรศัพท์เก่าๆ เราก็ไม่อยาก ไม่อยากขึ้นไลฟ์แล้ว คือเรา บางทีนะเราจะบอกว่าเราอยากได้เงินแบบเอาคำนั้น ตรงนั้นมันก็ได้ ได้แหละ จะบอกว่าไม่อยากได้ก็คงจะแบบว่า คำพูดก็คงจะไม่ เรียกอะไร ไม่จริงอะไรอย่างงี้นะจ๊ะ ไม่จริงโกหกอะไรอย่างงี้นะจ๊ะ คือเรามาทำนี่เราก็อยากนั่นแหละ อยากได้เงิน อยากได้เหมือนคนอื่นเขานั่นแหละ พูดง่าย เพราะเราเหมือนคิดว่ามันเป็นเงินที่หาง่าย มันไม่ได้หาง่าย หรือจะบอกว่าหาง่ายก็ได้ แต่เราต้องพูดเก่งๆ เราต้องฝึกพูดให้สนุกสนานอย่างเงี้ยจ้ะ นะ อันนี้ Sukkaay ก็พูดเฉยๆนะ Sukkaay ก็พูดไม่เป็นไง ก็พยายามเอ่อไปดู <laughs> โน้ตอะไรอย่างเงี้ยนะจ๊ะ อาจารย์อะไรอย่างเงี้ย พวกอาจารย์ต่างๆอาจารย์ แต่คือคนเราเนี่ยนะ ก็ถึง Sukkaay จะบอกว่า เราเราไม่ได้มีอะไรเหมือนคนอื่น และเราก็ไม่สามารถจะลอกเลียนแบบคนอื่น พอเราไปลอกเลียนแบบเขาสักวันนึงก็กลับมาเป็นเราเหมือนเดิมพี่น้อง มันจะไม่มีวันหรอกที่เราจะเป็นที่ทำเหมือนคนอื่นได้ แล้วอยากจะมีรายได้เหมือนเขาใช่ไหมคะ สมมุตินะคะ สมมุตินะจ๊ะ อ่า เรามีครอบครัวใช่ไหม อ่า คนที่มีครอบครัวแล้วแล้วสามีเลี้ยงเป็นอย่างดี เราก็ไม่จำเป็นต้องหาเงินถูกไหมในในขณะขณะเวลานั้นใช่ไหม ณ เวลานั้นเนาะ เราก็ไม่ต้องหาเงินหาทอง เราก็ไม่ต้องหาอะไรทั้งนั้นนะ เพราะมีคนเลี้ยงเราใช่ไหมล่ะ แต่เมื่อไหร่ที่เราไม่มีคนเลี้ยงอ่ะพี่น้องวันนั้นแหละเราต้องดิ้นรนใช่ไหม ทีนี้ สำหรับคนรวยๆใช่ไหม เขาก็คือ นะคะทำ ทำไป อะไรเงี้ยหาไปเรื่อยๆหาไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยไม่ไม่ได้หยุดพักที่จะหาโอ๊ยตายละ ฝนตกแรงแล้วจ้ะพี่น้องโอ๊ย โทษสุกายโทรศัพท์จะพังนะคะ เดี๋ยว มือปิดไว้ก่อนนะจ๊ะ เพราะไม่งั้นโทรศัพท์ต้องพังแน่เลย ต้องเอาไอ้นี่บังนะจ๊ะ เดี๋ยวต้องหา ไอ้นี่ใส่นะจ๊ะ นี่ ต้องหาหมวกมาบัง ตายแล้วจะได้แปดนาทีแล้วนะจ๊ะพี่น้องจ๋าเอาแปดนาทีพอนะจ๊ะ <laughs> เห็นไหมโทรศัพท์ฝนตกจริงพี่น้องตกน้องแปะแปะเลย เนี่ยมันตกทุกวันสุกายไม่ได้ออกมาข้างนอกเลยบางทีเหมือนจะโดนยึดนะร่างกายพี่น้อง เหมือนมันจะโดนยึดจริงๆค่ะมันไม่ใช่พูดเล่น หันมาทางนี้นะจ๊ะพี่น้องโอ้ย เนี่ยฝนตกหนักแล้วตกไปแปะหมดละ นี่สุกายเอาเอาที่คลุมหัวสุกายมาปิดนะเนี่ย จ้าพี่น้องจ๋าก็ขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังกราบขอบคุณค่ะฝนตกแล้วค่ะต้องกลับบ้านแล้วนะจ๊ะพี่น้องจ๋าขอบคุณค่ะสาธุสาธุ